เด็กกว่า
อีโมด218
แอบคุยเด็กกว่า
ครับเหลือเวลาอีก3 วันครับจะได้กลับบ้านแล้ว
ไอ้ผบ.บื้อไปซะ
ใครไปทำเขาครับเนี่ย
อย่าให้กูรู้นะ
ใช่แล้วไม่รู้
จะให้รางวัลมันยังงาม
เลวจริงๆนะ
โอ้โหมันเลวจริง
ตั้งค่าหัวไปเลย
ไอ้พวกคนชั่ว
เลวมาก
โคตรเลว
ผมไม่ค่อยอยากตั้งค่าหัวเขาเลยครับ
พันล้านอ่ะ
เขาเป็นเหา
เดี๋ยว ไอ้เหี้ยเล่นไม่ทัน เดี๋ยว
นี่แต่งตัวไม่ให้เกียรติเลยนะ
ให้เกียรตินะฮะ
นายกไม่ให้เกียรติผบ.เลย
ทำไมฮะ
ดูสีผมดิ
กูยอมไม่ทันฮะ
เขาห้ามสีแดงนะถือว่าไม่ให้เกียรตินะ
โอ้ยและไอ้สีน้ำเงินข้างๆกูล่ะ
อันนี้ไม่ใช่สีแดงอันนี้สีส้วม
สีส้วมเลยนะ
ส้วมไว้หัวส้วม
หัวส้วม
เดี๋ยวกูได้ผิดเดี๋ยวกู โดนเก้าเก้าเนี่ย
แล้วมันก็เป็นอีโมดใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะไปคุยกับพวกอาล้อก่อน
ฮะ
อาล้ออ่ะพวกอาล้อ
อาล้อ
บอกอาล้อว่าอาล้อ ปิดซุ้มเก็บกัญชาสักอาทิตย์หนึ่งได้ไหม
ใช่ใช่
อาล้อบอกไม่ได้เอาเครื่องมาแล้ว
เครื่องมาแล้ว
ถ้าเปว่าจะเอาอะไรแหละอาล้ออย่างเงี้ย
เหมียวเหมียวเหมียว
พวกเองเงียบมาทำไมฮัลโหล
อัพเขาหน่อยแล้ว
ตกเรียน
คิดอยู่ที่เงียบเนี่ยยังไงดีวะ
ไม่ถามหรอกว่า
มีเพื่อนผบ.คนหนึ่งไม่ใช่หรอ
เพื่อนผบ.
ชื่อจอนนี่อ่ะ
ใช่หรอ
เห็นมันบอกมันเพื่อนเขาบอกว่าเป็นเพื่อนสนิทอ่ะ
หรอ
เขาบอกว่าหน้าโรงพยาบาลเขาจะไม่ยอมเขาจะหาคนที่ทำ
ใช่หรอ
ใช่ใช่
โอเคจอนนี่นะ ได้เลย
ชื่อจอนนี่
โอเค
ไอ้ที่ชอบใส่ ยีน เสื้อยีนอะ
เสื้อยีนวันนี้มันมาปะ
วันนี้
อ๋อจอนนี่เดี๋ยวรู้
จอนนี่นั่นแหละเขาบอกเพื่อนผบ
โอเค อ๋อมันบอกว่ามันจะหาคนทำไม่ได้ใช่ไหม
เออใช่เขาบอกว่าเป็นเพื่อนสนิทเขาก็ไม่ยอมเขาจะหาคนทำไม่ได้
คันใหญ่เกินเข้าไม่ได้
เดี๋ยวได้รู้กัน
เอออย่าให้เขารู้แล้วกันอะถ้าเขารู้ก็
ไม่รู้
โอเค
เราเก็บเงียบซะขนาดนี้
เออโอเค ในงานเมื่อกี้เห็นเขาเห็นพูดคุยกันอยู่ว่าไอ้คนที่จอนนี่มันมาได้ยินไงแต่มันใจนี่ แต่ไม่น่ารู้หรอก
ใช่ไม่น่ารู้หรอก ถ้ามันรู้มันก็รู้จัก คนที่ ร่วมกับเราอ่ะ
ใช่
เยอะ
แล้วมันไม่ใช่น้อยๆไง
ใช่มันเยอะเลยนะ
ใช่
โอเค คุณเนียน
56
ใครเขาเป็นอะไร
เฮียเหรอ
กูไม่ได้เลย
เฮียชุดขาวคนเดียวเลยนะ
เกาลัดจ๋า
อันนั้นร้องไห้หรือหัวเราะ
ใช่หัวเราะ
ร้องไห้หรือหัวเราะเดี๋ยว
เฮีย
เฮียมันเศร้าขนาดนี้เลยเหรอ คนกล้องเลย
น้ามานี่หน่อย
ใช่
ตาขับรถอะไรมาคะ
โน่น
โอ้ใส่สูทแล้วอยากลอง
แว่นหลุดเลย
เดี๋ยวนี้อ่านหนังสือ
หล่ออะไรหน้าลอยเนี่ย
<laughs>
มีปิ่นโตไหมครับ
นี่กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไรที่พี่ให้มา
คุณพี่ใช้รองพื้นสีอะไรเหรอคะเฉดสีอะไร
ขยันทำเนาะเสียง
ก่อนแล้วไม่เปลี่ยนชุดหน่อย
เปลี่ยนแล้วนี่ไงสีดำแล้ว
โอ้ยเบาได้เบา เฮ้ยเดี๋ยวผบ.ลุกขึ้นมานี่นะ
ไม่ได้เราให้เกียรติผบ.เราได้ไม่จับ
เดี๋ยวน่าจะอีกสักพักหนึ่งครับพอดี มีสายรายงานว่าเดี๋ยวจะมีคนมาเพิ่มเนี่ย
พักเล็กหรือพักใหญ่คะ
พักเล็กๆนะครับเดี๋ยวคนอื่นเห็น
คิดจะพักคิดถึงอีแคท
ไปทุกคน เราเข้าไปดูหน้าผบ.กันดีกว่า ทุกคนครับ ไปตามทุกคนมาหน่อย
ไปตามใครอ่ะ
รอบๆเนี้ย รอบๆ
ไปเป็นแถวได้ไหม
ใครนั่ง
โอ้ผบ.เดินนำหน้าเลยว่ะผบ.อ่ะเอ๊ะตบมือให้ผบ.
ไม่ใช่
ผบ.เดินนำหน้าเลยว่ะ
ไปไหมครับไปไหมครับไปเปล่าไปเปล่า
ผบ.เหมียวคะ
ไปไหมครับ
มีบอกใครครับเนี่ย
เห็นเขานั่งอยู่ไหม
เฮ้ยผบ.เบส เดินนำหน้าเลย
คนที่เป็นผบ.คนใหม่ครับ
นิดหน่อยนิดหน่อย
มีเจอเทวดา3 คน
คนไอ้3 คนที่เขา4 คนที่เขามีบ่วงเนี่ยครับ
แป๊บเดียวมีเทวดามารับแล้วอ่ะ
แหมงานเนี่ยงานบวชจริงๆด้วย
ไม่จับแต่เขาจะ
อันนี้โกนหัวใช่ไหมครับ
ไม่งานศพงานศพ
เปลี่ยนท่าเนี่ยเขาเมื่อยน่ะ
ไม่น่าเลยนะครับโดนเอ่ยอีกรอบแน่ๆเลยครับ
ไม่น่าจับไปไวเลย
เมื่อวานยังอยู่ด้วยกันอยู่เลยอ่ะ
ปกติ
หมอปะ
เอาวะ
เอาอยู่ เฮ้ย
จะพาสักกระเป๋าไหม
ส่งผบวางแล้วเนี่ย
มีพระสวดไหมครับเนี่ย
ไม่มีฮะ
ตำรวจมายืน
วันนี้นะครับทุกคน เรามาร่วมเป็นสักขีพยูน
พยาน
โอเคครับ
ยังจะเล่นอีก
แต่ผบที่อยู่กับเรามาตลอด กี่วันวะ วันวะ
3 วี 8 เดือน
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง
แต่ผบที่อยู่กับเรามาตลอด1 เดือน เขาได้จากลาเราไปแล้ว ไปสู่นรกขุมที่7
สวรรค์
สวรรค์เอาสวรรค์
ไปสู่สวรรค์ชั้น7
เขาอาจจะอยู่ชั้น6ก็ได้
อีกสักชั้นเถอะเอา
เขาเหมือนรู้เวลาตาย เพราะก่อนตายเขาได้เขียนพินัยกรรมไว้
ครับ
มอบที่ดินหลายล้านเอเคอร์
เอเคอร์
ให้ลูก8
เอเคอร์เลยนะ
7 คน หลังจากนี้เราคงไม่ได้เห็นเขาอีกแล้ว ผมอยากจะให้ทุกคนจดจำใบหน้าครั้งสุดท้ายของเขาไว้ และสูดกลิ่นของเขา ให้เต็มปอด
เน่าๆอ่ะ
โอ้ย
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าจะมีวันนี้ มันช่างสั้นซะเหลือเกิน ถึงผมจะรู้อยู่แล้วก็เถอะว่าสักวันหนึ่งเขาต้องโดน
ตำรวจอยู่ไหนกันนะ
ไม่น่าเลย มันคงเป็นอาถรรพ์นะครับ ใครขึ้นยศผบ.คนต่อไปก็คงไม่เกิน2 วัน
อ้าวผบ.เหมียว
เดี๋ยว
ไม่รู้จะพูดอะไรดี ผมอยากจะขอบคุณเขาที่เขา เข้ามารักษาการแทนผบ.คนเก่าที่ติดหมี
มีครบ
ซึ่งเขาก็ไม่ได้ต่างกัน ทำไมผบ.เมืองนี้ต้องติดหมีทุกคน แย่จริงๆ แย่จริงๆที่มีนายกอย่างเงี้ยฮัลโหล เราทุกคนจะคิดถึงเขานะครับ และเดี๋ยวผมจะดูแลเมียเขา21 คนเอง นอนดีๆอย่าดิ้น
กลางล้มให้
เดี๋ยว
เราทุกคนจะอะไรถึงเขานะครับ ก่อนจะจบพิธีผมอยากให้ทุกคนนะครับ กล่าวอะไรถึง อดีตผบ.คิดสักหน่อยนะครับ
อะไร
อะไร
What เนี่ยอย่าว่าแต่นายกเลยพวกเองก็เป็น ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเขาจะเป็นคนแรก และคงเป็นคนสุดท้าย ที่จะตายอย่างอนาถขนาดนี้ ไม่หรอกครับเขาสั่งเสียไว้นะครับ ว่าทำให้มันเป็นเรื่องตลก ทุกคนไม่อยากให้ทุกคนเศร้านะ ถึงแม้ว่าเขาจะรู้อยู่แล้วก็เถอะว่าไม่มีใครเศร้าถึงเขาหรอก วันนี้นะครับจะเป็นภาพอันน่าจดจำนะครับของทุกๆคนนะครับ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียนาฬิกานะครับ
โหลครับ
นะครับ แต่ละคนนะครับ
อยู่งานศพครับผม
ครับ
คุยเบาหน่อย
ถ้ามึงจะพูดเสียงดังขนาดนี้ ทำไมฝนตกมึงไม่ได้ยินกันเหรอ
ขอหนักๆได้ไหมครับผม
โทรศัพท์ไอโฟนี่คือ ไม่ได้เลยใช่ไหม
กันน้ำ
เสียงเสริงเนี่ย
ระบบกันน้ำ
อ่ะเดี๋ยวผมจะขอให้แต่ละคนนะครับผม ทีละคนนะครับ กล่าวถึงผบ.คิดหน่อยครับ ทีละคนเลยครับ
ขอบอูครับ
ทีละคนเลยครับ
การปิดอูนะครับ
ไปดีมาดีนะครับ
เอาขอสั้นๆครับไม่เกิน2 วิ
ไปดีนะจ๊ะ
บาย
สั้นเกิน
ถ้าวันนั้นไปเที่ยวหมอนวดก็คงไม่ตาย เราให้สบายผมบอก
ต่อเลยครับ ใครยังไม่ได้กล่าวถึงผบ.เชิญเลยครับ ใครมีอะไรจะกล่าวไหมครับ
ไอ้ช้าง
ไปดีมาดีด้วยพี่
ไปมึงอ่ะ
เหมียวไปขอ
ไปบอกเขา
ได้เหมียว
รักนะ
พูดเดี๋ยวนี้รู้หมดเลยใครเลย พูดเดี๋ยวนี้มันรู้หมดเลยใครใคร
ขอบคุณนะครับที่ให้ผมยืมตังค์วันนั้น ปัจจุบันนี้ผมยังไม่ได้คืนเลยขอบคุณนะครับ
นี่เป็นศูนย์ครับ
เช็ดเก่งปลดหนี้เฉยเลย
ต่อเลยฮะ
เดี๋ยวเขามาทวงคืน
20,000 กว่าหายกันด้วยสงสัยลูกหนี้เยอะฮะ
มาแปลกเพราะแหวกแนว
สุปกตินะครับพี่แทน
เฮ้ยปิดก่อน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 
อยู่นี่ฮะ
ใครบ่นวะ
นึกว่าอภัยมณี
หลับให้สบายฮะประชาชนเขาสบายใจแล้วฮะ
ประชาชนสบายใจ
โชคดีฮะ
คุณเหมียวฮะคุณเหมียวมีอะไรจะพูดไหมฮะรอต่อแถวเลยฮะมีใครจะพูดมีใครจะกล่าวอะไรถึงผบ.อีกไหมฮะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวขอเชิญคุณเหมียวเลยฮะ แต่ถ้ามีแล้วไปได้ฮะ
ถ้าเกิดวันนั้นพี่อยู่แถวรัชดาพี่น่าจะรอดนะพี่นะ ใช่ เพราะว่าตอนนั้น
กูไม่ได้ไปรัชดา
สีลมสีลม
แปรศพ
นายกก็คงไม่ตาย
เขาเลี้ยง
ยินดีด้วยผบโอ้โห ไปสบายแล้ว ยินดีนะครับ
ไอ้แชมป์ก็ผมติกรรมเขาตัว
ผบมองขึ้นมาคงจะดีใจ
ให้เขาไป
เพิ่งเข้ามาเพื่อน
ผมไม่ได้ฆ่าผบนะครับ
โอ้โห
โอ้โหมันมาแจก
โคตรจงแจ้ง
มาแจกเราพี่เลย
มีใครจะกล่าวอะไรไหมครับ ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมจะขอเชิญคุณเหมียวเลยฮะ
ไอจอนี่ไม่เข้ามาเลยอุตส่าห์
คุณเหมียวครับ
ไปขายยา
ครับ
เชิญกล่าวสุนทรเพชรฮะ
อะไรนะ
ขอเชิญกล่าวสุนทรเพชรฮะ
สุนทร
พลพลครับ
กล่าวลาไม่ใช่เหรอ
ผบมองขึ้นมาคงจะดีใจมากครับ
ให้มองลงมาเหรอครับ
มองขึ้นครับ
อ่ะเชิญกล่าวฮะ
ไว้เจอกันนะคิด ขอบคุณที่ผ่านมาทุกๆอย่างเลย
พูดดี
บาดใจ
เป็นนักเลงก็ยูซ่อนอย่างนี้แหละนะ
พูดไม่ออกแล้ว
ไม่ได้
ไม่น่าเลย
ด้วยถ้าไม่ให้ผมก็เอา
เผารอบสองเผารอบสองมาไม่ตาย
มาบรรยาบุตร
ศพ
บรรยา
ด้วย
เผารอบสองมาไม่ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไม่อยากไปดีหรือเปล่า
อันที่สอง
ยิง
เคสดีระวังโดนหัวนั่นนะ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยโดนฮอปด้วย
สัตว์เอ้ย
อ้าว
ครึ่งหลอดเลยครึ่งหลอดเลย
ไอ้เหี้ย
ทุกคนเป็นอะไรกันไหมครับ
โอ้โห
ครึ่งหลอดเลย
ไม่ไหมไม่ไหม
ไม่ไม่ไม่
หล่อเกียมเลย
ไม่น่าทำอะเมื่อกี้
ไม่น่าไม่น่าทำ
อ้าวทุกคนมีศพหนึ่งเหรอ
มีอ้าวต่อเลยต่อต่อเลยต่อเลยต่อเลย
จัดงานต่อเลยครับ
ต่อเลยครับต่อเลยครับต่อเลยครับ
ต่อ
โอเคฮะเอาขึ้นพิธีเลยฮะ
เอากระชาต่อครับ
จะขึ้นพิธีแล้ว
เอาขึ้นพิธีเลยฮะ
ขึ้นครับขึ้นครับขึ้นขึ้น
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. 'Cause we've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. Oh, I'll tell you all about it when I see you again.